ขนมครก ขนมไทยที่อยู่คู่บ้านเรามานาน หอมหวานมัน กลิ่นกะทิลอยมาแต่ไกล ขนมครกไม่ใช่แค่ของกินเล่น แต่ยังเป็นศิลปะที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนไทย
สวัสดีค่ะ พบกับร้านขนมครกแม่หงนะคะ อันนี้เจ้าของร้านค่ะ ส่วนเออหนูเป็นรุ่นหลานแล้วค่ะ
ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทำขนมครกล่ะคะ
เออมันเริ่มตั้งแต่ยุคอาม่าค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนบ้านแบบทำทำตัดเสื้อผ้าแล้วเขาก็คงแบบอยากจะมีอาชีพอะไรอย่างอื่น เขาก็เลยเริ่มที่จะทำขนมครกขายตั้งแต่นานมากแล้ว
แล้วพี่เปิดร้านมากี่ปีแล้วล่ะคะ
สี่น่าจะสี่สิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะสี่สิบห้าปีได้ค่ะ ตั้งแต่รุ่นอาม่าเลย
นานมากเลยอืม
สี่ยี่ห้า
แล้วสำหรับพี่ขนมครกมีความหมายอะไรเหรอคะ
เออสำหรับพี่พี่คิดว่ามันช่วยให้ที่บ้านมีรายได้แบบคือทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แบบว่ายังไงเดียอืมไม่ต้องไปเป็นเออคือเราเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้ไปเป็นแบบไม่ต้องไปทำงานที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็สูตรของร้านพี่มีอะไรที่พิเศษกว่าร้านอื่นหรือเปล่าคะ
คือร้านพี่ทำแป้งเองค่ะใช้ใช้ข้าวไม่ได้ใช้แป้งสำเร็จรูปค่ะ
ทุกวันนี้เราเห็นขนมครกน้อยลงในเมืองใหญ่ ขนมครกยังได้รับความสนใจอยู่หรือไม่
สวัสดีค่ะคือว่าหนูมีคำถามค่ะว่าพี่กินขนมครกบ่อยแค่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ ก็ถ้าเกิดนานๆครั้งค่ะเนาะประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ถ้าเกิดลูกไม่สบายพี่ผ่านมาแถวเนี้ยพี่ก็จะแวะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพี่คิดว่าตอนนี้คนเรายังกินขนมครกกันเยอะอยู่หรือเปล่าคะ
ก็ก็มีกินนะคะก็มีเยอะถ้าเกิดเจอร้านที่ถูกใจหรือว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะซื้อมาแล้วก็ทำสดใหม่อย่างเงี้ยก็ถูกปากอะค่ะว่าง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะกลับมาซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะคือว่าพี่คิดว่าตอนนี้พี่กินขนมครกบ่อยแค่ไหนล่ะคะ
ก็ไม่บ่อยมาก แต่ว่าคนซื้อเขาอะเยอะบางทีสั่งก็ไม่ได้ก็มีจ้ะ
ค่ะแล้วคิดว่าตอนนี้คนเรายังกินขนมครกกันเยอะอยู่หรือเปล่าคะ
กินเยอะค่ะหันมากินขนมไทยๆเยอะค่ะจ้ะ
ยายกินขนมครกบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
แล้วยายคิดว่าสมัยนี้คนเรายังกินขนมครกกันเยอะอยู่ไหม
เยอะค่ะ
อยากจะถามขั้นตอนวิธีการทำขนมครกว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ก็มีเริ่มต้นจากการโม่แป้งค่ะ ก็มีใช้ข้าวสารมาโม่เป็นเป็นข้าวสุกเอ้ยทำทำให้ข้าวสุกแล้วก็มาโม่ให้เป็นแป้ง แล้วก็ แล้วก็มีกะทิค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นใช้มะพร้าวคั้นออกมาเป็นกะทิใส่น้ำตาลใส่เกลือทั่วไป
การทำขนมครกเป็นมากกว่าการผสมแป้งและกะทิ มันคือศิลปะที่ต้องอาศัยความชำนาญและความรัก
แล้วคิดว่าขนมครกยังอยู่ต่ออีกกี่ปีคะสำหรับพี่แล้ว
สำหรับพี่พี่คิดว่าเดี๋ยวนี้คนก็หันมากินขนมแบบโบราณมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่คิดว่า ถ้ามีคนกินอะมันก็อยู่ต่อไปได้ ถ้าแบบมีคนที่เขาแบบว่าชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะอยู่ต่อไปได้
เออแล้วคิดว่าจะมีการสืบทอดให้ลูกหลานทำต่อไหมคะ
ก็มีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นี่นี่ก็เป็นลูกพี่ก็เป็นหลานเขาก็ทำกันแล้วอาม่าไม่ได้ทำก็อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขนมครกไม่ได้เป็นแค่ขนมไทยโบราณ แต่มันคือร่องรอยของอดีตที่เราควรเก็บรักษา บางทีสิ่งที่เราเห็นจนชินอาจกลายเป็นสิ่งที่หายากในอนาคต แต่ถ้าเรายังให้ความสำคัญ ขนมครกก็จะไม่หายจากความทรงจำของเรา
ก็เป็นรสชาติที่อร่อยมากค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมหวานละมุนเนาะก็ถ้าใครสนใจขนมครกเจ้านี้ก็เป็นที่น่าสนใจมากค่ะ
ขอสามคำให้กับขนมครกครับ
ถูกต้องมากค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ
อร่อยเลิศ